Couleur, couleur, whatever. What, what, what do you prefer? Dancing with la bouche en cœur, snapping with your web. J'aime quand tu t'aimes, quand tu danses, quand tu t'avances, quand tu chantes, quand tu
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้
พบกับรายการ
โอ้ว้าว
รายการดี
ดีที่มีสาระ
ที่มีสาระ ดิฉันกล้วยผู้ดำเนินรายการและ
และแนนค่ะ
เฮ้ยแกแกรู้จักบริษัท อาร์ ไอ พี ซี ป่ะ
อาร์ ไอ พี ซี เหรอ เอ๊ะไม่รู้จักเลยอ่ะ ไม่เคยได้ยิน
จริง แก เอามาก
ทำไมอ่ะ แต่ฉันก็คุ้นๆอยู่นะ เอ๊ะ มันคือบริษัทอะไรอ่ะแก
มันเป็นบริษัทของคนไทยที่ผลิตปิโตรเคมีที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลยนะ
โอ้โห เริ่มน่าสนใจแล้วสิ เอ ที่มันผลิตยี่ห้อ พี ที ไอ เอ้ย
เอ้ย
พี ไอ พี เอ้ยพี
เอ้ย
พี ไอ เอ้ย ถูกแล้ว
ถูก เดี๋ยวเราจะมาทำการทำความรู้จักกับบริษัท อาร์ ไอ พี ซี ให้มากกว่านี้นะคะ ว่าบริษัทนี้มีความมีที่มาที่ไปเป็นยังไง และเขาทำเกี่ยวกับอะไรบ้าง ไปพบกับ
ไปชมกันเลยค่ะ
ที พี ไอ ผู้นำด้านอุตสาหกรรมปิโตรเคมีของอาเซียน เมื่อโลกการค้าเสรีเปิดกว้างขึ้น เมื่อประเทศไทยเข้าสู่การเปลี่ยนผ่านจากระบบเศรษฐกิจภาคเกษตรสู่ภาคอุตสาหกรรม เมื่อประเทศไทยมุ่งสู่การเป็นเสือตัวที่ห้าของอาเซียน ในการเป็นหนึ่งในประเทศอุตสาหกรรมใหม่ หรือ นิกซ์ อุตสาหกรรมปิโตรเคมีคือรากฐานของอุตสาหกรรมทุกประเภท อุตสาหกรรมปิโตรเคมีครบวงจรคือศักยภาพในการแข่งขันระดับสากล ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้บุกเบิกการผลิตผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีที่ครบวงจร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที พี ไอ ได้ก่อตั้งโรงกลั่นน้ำมันขึ้นในการผลิตวัตถุดิบพื้นฐานของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเพื่อทดแทนการนำเข้าจากต่างประเทศ การดำเนินการตั้งโรงกลั่นน้ำมันของ ที พี ไอ ในเวลานั้นนำไปสู่การขยายการผลิตในกระบวนการผลิตขั้นต่างๆของอุตสาหกรรมปิโตรเคมี จากขั้นต้น สู่ขั้นกลางและขั้นปลาย จนเชื่อมโยงเป็นการผลิตในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีที่ครบวงจรในเวลาต่อมา การผลิตผลิตภัณฑ์เม็ดพลาสติกของ ที พี ไอ มีศักยภาพและความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้ ที พี ไอ ก้าวขึ้นสู่ความเป็นผู้นำด้านอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเป็นรายแรกในประเทศ และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที พี ไอ คือผู้นำด้านอุตสาหกรรมปิโตรเคมีของอาเซียน
อ่าแล้วก็เมื่อได้ทำความรู้จักกับบริษัท อาร์ ไอ พี ซี กันแล้วนะคะ ว่าบริษัทนี้เขามีที่มาที่ไปเป็นยังไง
ว้าว เป็นบริษัทที่น่าสนใจมากเลยนะคะ แล้วก็ได้ข่าวว่าบริษัทเนี้ยมันส่งออกไปยังเพื่อนบ้านของเรา รวมถึงเวียดนามที่กำลังจะเข้าในอาเซียนด้วยนะ ค่ะอย่างนั้นก็เรามาทำความรู้จักกับประเทศเวียดนามกันนะคะ ว่าน่าสนใจแค่ไหน
เชิญกันเลยค่ะ
เลยค่ะ
เวียดนามประเทศที่มีประชากรเกือบ เก้าสิบ ล้านคนกำลังกลายเป็นตลาดที่น่าสนใจ เมื่อ สิบ ประเทศในสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมตัวกันเป็นตลาดเดียวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลายประเทศสนใจลงทุนในเวียดนาม เพื่อใช้ประโยชน์จากแรงงานคุณภาพ และการบริโภคในประเทศที่กำลังเติบโต เนื่องจากประชากรกว่าร้อยละเจ็ดสิบ มีอายุไม่ถึง สามสิบ ปี ที่จะเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ซึ่งรวมถึงประเทศไทย ที่มีการนำสินค้าอุปโภคบริโภคเข้าไปจำหน่ายในเวียดนามมานานแล้ว และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
โอเคค่ะ นี่เป็นไงล่ะ ก็ได้รู้จักกับประเทศเวียดนามไปแล้วใช่ไหมน่าสนใจใช่ไหมล่ะ
ใช่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับประเทศเวียดนาม
ค่ะ
อ่าวันนี้เราก็ได้ทำความรู้จักกับบริษัท อาร์ ไอ พี ซี แล้วก็ประเทศเวียดนามกันมากขึ้นแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นประเทศแล้วก็บริษัทที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ใช่แล้ววันนี้เราก็เหนื่อยกันแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่เหนื่อยมากๆเลย
ใช่
วันนี้รายการ
อู้ว้าวว้าวว้าว
ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ